ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้นะครับ ผมจะเป็นการ Battle ระหว่างนะครับอะไรนะ Murakumo ใช่ไหม
อืม
นะครับ Murakumo นะครับผมนะกับ
ฮาร์โมนี
ฮาร์โมนีนะครับผมนะเงือกนั่นเองนะ Murakumo นี่เป็นสายอะไรวะ Yasuie พูดทีไรลืมทุกทีเลยฮาร์โมนีเป็นสาย
เงือก
Lauris นะครับโอเค
เงือกเป็นสายโรงเรียนเวทมนต์
เอาเลยตามนั้น เท่าไหร่
2 14
เริ่มก่อนเลย 1 2 3 4
เปลี่ยนหนึ่ง
เปลี่ยน3อ่ะ คันหัวยิกยิกยิกเลย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
คันหัวไม่คันหู โอเค เริ่มเลย
ขาดแล้ว1 2 3 4 5 แป๊บหนึ่งจั่วไม่ถึง
ตี
ตีโนกา
คิ
ตีแล้ว
เปิดด้วยคิไปหลายอันแล้ว ฮะไหลตัวนี้แหละโหดจริงๆ
อืม อ่ะตีแวน
อ่ะฮะ
14
14ได้หนึ่ง16
เช็คเข้าขีพลัง
อ่ะฮะ 1 2 5,000
กลายเป็นเท่าไหร่อ่ะ
11
11 11เรียกออกมา 9,000 ผ่าน
อือฮึ แตน ดอ ตีแวน ไหนเข้าเนาะ
ได้เข้า
เข้าไปดิฮิว
โอ้โหหิวเลยวะ
จบครับ
อ่ะไว้ พอ ใส่สแตนมาดีกว่า13 16
เข้าเลย
สแตนพลัง
อือฮึ พลังหลัง
พลังหลังด้วยอ่ะตีแวน
เอาก็นั่นกี่แดม2แดม
ใช่3
โอเคคีพลัง
ผ่านแล้ว
จบแตน ดอ ไลท์ สไตล์ อ๋อ เขาหนึ่งยก ตัว คอ ฮาร์โมนี เข้าโซ ยกเมื่อเข้าสู่ภาพฮาร์โมนีเข้าโซยกหนึ่งตัวหนึ่งได้
ต้องเคาน์เตอร์บาร์ไหม
ฮะ
ต้องเคาน์เตอร์บาร์ไหม
ไม่ต้อง
อ๋อตัวเริ่มไม่ต้อง
ใช่มันต้องเข้าสภาวะเฉยๆ โอเคต่อมา คอ ฮาร์โมนี คอ อุ้ย เริ่มเกะกะ เด็กนี่ไม่ได้ใช้ อ่ะ ตี13แวน
13
ใช่
7 2 4 4 5,000
15แวนฮาร์โมนี
หมื่นนะ
อ่ะสกิลโปะท็อป ตับ ยก ความไอตัวนี้ถูกยก ยกแล้วคอ
อ่า
ยก คอนิดนึง อ่ะตัวนี้ถูกยกความหนึ่ง
อืม
จั่ว อันนี้กลับแล้วเนาะ
อืม
9,000ข้าง
หมื่น
อ่ะอันนี้เข้าโซไปเป็น3-1ตีจั่วหนึ่งโอกาสเนาะ
โนกา
เช็ค1 2 คี พลังนี่
อืม
3ไม่มีอะไร ฮิต
เข้าแวนฮี
อ่ะฮะ ฮิตเนาะ
เอ้ย เขาข้างเขาข้าง
ฮิตยก ยกแล้วคอหนึ่งบวก 2,000เป็น
อ่า
12,000
อืม
สกิลเขาหนึ่งจั่วอีกหนึ่ง
บวก2,000ก็11,000เด็ก
อ่ะ
11,000เอง
เออไม่8,000 บวก 3,000ตีแวน
อ่า เอาบวก3,000 โนกา
จบ
โอเค ไม่มีอะไรเลยไป
อย่าบอกนะว่าจะกดอันติ
กดทำบ้า
ไม่เอาอ่ะ
เออ ความหนึ่ง กับคนนี้
เอาบวกไหมเอาลูกเต๋าอ่ะ
อันนี้เห็นสี่อันนี้เห็นสองสอง
ไม่เห็นสี่เท่ากัน
สี่เท่ากันเลย อืม
อือฮึ
สี่
อือฮึ
สอง ลงมาเฉยๆไม่ใช่สกิล เดินบีบกลับก็เด็กอยู่แล้ว
ไม่โดดลงมาทับเหรอคอเต็มตี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้โห โอเค
ถ้ามีสัก9ช่องก็ทำ
เป็นคุ้มมากเลยมี9 ช่อง
ผ่านหวยอ่ะ
บวกอะไรนะ
4,000
บวก 4,000 13มันจะกัน ยังคุมอยู่ บวก 3,000 16วัน
บวก4เป็น13 13 16ขอหมื่น
อ่ะ13เรีย
13เรีย
อันนี้ตีกัน
โนกะ
หลังข้างตี
กี่ดำแล้ว
4
โอเค
ตีกัน
นี้
13 18 23
เข้า
ผ่านครับ
หงายดำไหมเนี่ยไม่มีดำให้หงาย
ไม่มีดำให้หงายครับ
กับ ตัวหลัง แต่นะ
มันสับปะวะ
ฮะ
สับไหม
สับไว้ใต้กองเฉยๆ
โอเค
โอเค ดอนะ ไซส์ โอลิเวีย สกิลเขาหนึ่งยก จั่วหนึ่ง เขาอีกหนึ่ง จั่วอีกหนึ่งนะ โต ลง ฮาร์โมนี โซ2หงายแดม2นี่ฮาร์โมนีนะ โซ2
ตัวนี้ทำอะไรนะโดนยก
ไม่ รับบูทปุ๊บยกเลย หงายแดมอีก2ตึ๊กตึ๊กตึ๊กได้อยู่โอเค อ่ะตีนะ11
กาด5,000
14แวนเขาหนึ่ง ยก คอ 16อันนี้ไม่ Harmony ไม่มีเทค
หมื่น
อ่าฮะ โอลิเวียตี skill เขาหนึ่ง หาย ยก ชื่อไม่เหมือน จะมี1 2 3
อืม
โอเคยกเกิน3ใบบวกคิ
อืม
อันนี้เข้าโซ ตัวหนึ่งเป็น3 1
ไม่ลงเหรอ
ลงติ โทษมันต้องข้ามมาในใบนี้เพิ่งมาไม่ได้ นี่ ลงกับ ใบ ฮาร์โมนี มันเพิ่งตัวมา
โอ้สองลูกไปเลย
พีจีแวนเหรอ
อืม
เช็ค 1สแตน พาว ชีพาว
อืม
อันนี้28
ตาย
ได้เนาะโอเคก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Murakumo นะครับกับ Bermuda Triangle นะครับก็เห็นได้ว่ามูราเนี่ยก็ทำ wave ของมูราเนี่ยคำว่าทำ wave ของมูรามันไม่ได้ทำจากการตีเหมือนพวกโกพวกเมอร์บิลอย่างนี้เนาะมันจะเรียกได้ว่ามันจะตีมาจากข้างหลังใช่มันจะโดดมาตีจากข้างหลัง
มันจะเป็น โดดใช่จะ โดดมา
ใช่แต่ว่า
โดดมาแล้วเสร็จแล้วก็กลับ
ของเมอร์บิลด้าเนี่ยวิธีการทำ wave ของเมอร์บิลด้าเนี่ยคือการที่ว่ามันยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงซึ่งมันไม่เหมือนใครเลยนะเท่าจริงๆเนี่ยพวกรอยอนชาโดโกมันจะคล้ายๆกันเนาะ
อืม
จะมีแค่อันนี้แหละที่มันไม่เหมือนใครเลยนะครับนะคือมันยกแล้วมันก็เอาลงมาใหม่ตีใหม่ตีใหม่แล้วยิ่งเงือกจีนี่ทำให้มันตีได้หลาย wave นะครับนะโอเคก็ขอบคุณมากละกันที่ติดตามในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ฝากเพจเราช่องเราเป็นการไฟไทยแลนด์TRAP Channel จะมีคลิป battle ดีๆอย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ